ถึงแม้คุณจะไม่เคยได้ยินชื่อครอบครัวคาร์เดเชียน แต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นภาพสไตล์คาร์เดเชียนอย่างแน่นอน ใบหน้าอันงดงาม สัดส่วนร่างกายที่สมบูรณ์แบบ กระเป๋าและเครื่องประดับหรูหราระดับไฮเอนด์กองอยู่บนผนังด้านหลัง สไตล์ที่ชัดเจนนี้ทำให้คนที่ได้เห็นภาพจดจำได้อย่างแม่นยำ และไม่มีทางจำผิด ครอบครัวคาร์เดเชียนอาศัยสิ่งเหล่านี้จนก้าวขึ้นไปเป็นอินเทอร์เน็ตเซเลบริตี้อันดับหนึ่งของโลก คนที่ติดตามพวกเขาอยู่อาจจะสังเกตเห็นว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมา ครอบครัวของสุภาพสตรีชื่อดังเหล่านี้มีกระแสลดน้อยลงไปมาก ดูเหมือนว่าวิธีการเรียกร้องความสนใจของพวกเขาจะใช้ไม่ได้ผลเหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว เป็นเพราะอะไรกัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงครอบครัวคาร์เดเชียนกันค่ะ ครอบครัวนี้มีสมาชิกหลายคน แล้วแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาเลย เรามาทำความรู้จักกับพวกเขาแบบคร่าวๆกันก่อนดีกว่า ขอย้อนเวลากลับไปในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โรเบิร์ต คาร์เดเชียน ในวัยหนุ่ม ได้รับปริญญานิติศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยกฎหมายแห่งมหาวิทยาลัยซานดิเอโก หลังจากนั้นเขาก็สอบใบอนุญาตจนได้เป็นทนายความ แต่ดูเหมือนเขาจะมีความทะเยอทะยานในการหาเงินมากกว่า หลังจากเป็นทนายอยู่สิบกว่าปี เขาก็ผันตัวมาทำธุรกิจ ร่วมมือกับหุ้นส่วนก่อตั้งบริษัทสำนักพิมพ์เชิงพาณิชย์แห่งหนึ่ง ไม่กี่ปีต่อมาเขาก็ขายบริษัทได้ในราคา สิบสองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท จนได้เงินก้อนโต สุดท้ายเขาก็กลับไปทำงานด้านกฎหมายอีกครั้ง แล้วในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เขาก็ทำหน้าที่เป็นทนายแก้ต่างในคดีของซิมสันอันโด่งดัง จนมีคนรู้จักเขามากขึ้น ในวันที่ แปด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โรเบิร์ตในวัยหนุ่มที่มีผลงานโดดเด่น ก็แต่งงานกับหญิงสาวที่ชื่อ คริส ฮอร์ตัน คริสเติบโตมาในครอบครัวธรรมดาในเมืองซานดิเอโก แม่เปิดร้านขายเสื้อผ้าเด็ก พ่อเป็นวิศวกร พ่อแม่หย่าร้างกันตอนเธออายุเจ็ดขวบ แม่เลี้ยงดูคริสกับน้องสาวด้วยตัวคนเดียว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก หรือ สาม ปีหลังจากเรียนจบ high school คริสก็ได้เป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์ ตอนที่รู้จักกับโรเบิร์ต เธอยังไม่ได้เลิกกับแฟนหนุ่ม แต่นั่นก็ไม่สามารถขัดขวางความรักของพวกเขาได้ ทั้งสองคนรักๆเลิกๆอยู่หลายครั้ง จนในที่สุดก็แต่งงานกัน หลังจากแต่งงาน พวกเขาก็ย้ายกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดของโรเบิร์ตในลอสแองเจลิส ลูกคนแรกของพวกเขาชื่อ คอร์ตนีย์ คาร์เดเชียน ด้วยความเป็นลูกสาวคนโต คอร์ตนีย์จึงมีอารมณ์ที่ค่อนข้างนิ่งและค่อนข้างติดดิน หลังจากเรียนจบ high school จากโรงเรียนหญิงล้วน เธอก็ได้เข้าเรียนสาขาศิลปะการแสดง และวิชาโทภาษาสเปน จนได้รับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยแอริโซนา จากนั้นเธอก็ทำงานในวงการบันเทิง โดยเป็นทั้งนางแบบและนักแสดง ถึงแม้คอร์ตนีย์จะตัวไม่สูง แต่ฝีมือการแสดงและงานด้านแฟชั่นของเธอ ก็เป็นที่ยอมรับของคนจำนวนมาก หลังจากครอบครัวคาร์เดเชียนมีชื่อเสียง เธอกับแม่และน้องสาวก็ทำแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นมากมาย แล้วเธอก็ยังมีส่วนร่วมในการผลิตรายการสารคดีของครอบครัวคาร์เดเชียน และตีพิมพ์หนังสือร่วมกับพี่น้องด้วย ลูกสาวคนที่สอง คิมคาร์เดเชียน อาจกล่าวได้ว่าเป็นคนที่โด่งดังที่สุดในบรรดาพี่น้องทั้งหมด ชื่อเสียงของครอบครัวคาร์เดเชียนเกี่ยวข้องกับคิมเสียเป็นส่วนใหญ่ คิมเรียนจบ high school ที่เดียวกันกับพี่สาว หลังจากจบ high school เธอได้เข้าเรียนในวิทยาลัยชุมชนแห่งหนึ่ง จากนั้นก็ย้ายไปเรียนที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียในลอสแองเจลิส แต่สุดท้ายเธอก็เรียนไม่จบ หลังจากทำงานเป็นผู้ช่วยศิลปินอยู่หลายปี เธอก็ค่อยๆก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง สำหรับบุคคลที่เป็นกุญแจสำคัญคนนี้ เราจะมาแนะนำอย่างละเอียดอีกทีในภายหลัง ตอนนี้เราไปทำความรู้จักกับสมาชิกคนอื่นในครอบครัวคาร์เดเชียนกันก่อนค่ะ ลูกสาวคนที่สาม โคอี้ คาร์เดเชียน เธอไม่เหมือนกับพี่สาวทั้งสองคนที่ก้าวเดินไปบนเส้นทางของตัวเอง ชีวิตของเธอเหมือนถูกนำทางโดยครอบครัวคาร์เดเชียนให้เดินตามรอยพี่สาว หลังจากเรียนจบชั้นม.ต้น เธอก็ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ตอนที่ยังเรียน high school แต่งานแสดงของเธอล้วนเป็นละครน้ำเน่าที่ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไร เธอมีรูปร่างสูงกว่าพี่สาวทั้งสองคนมาก และมีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากพี่สาว ด้วยเหตุนี้จึงมีบางคนบอกว่าโคอี้ไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของโรเบิร์ต และเนื่องจากครอบครัวคาร์เดเชียนสนิทกับครอบครัวซิมสันมาก จึงมีคำร่ำลือว่าโคอี้เป็นลูกที่เกิดจากคริสและซิมสันที่คบชู้กัน แน่นอนว่าครอบครัวคาร์เดเชียนก็ออกมาปฏิเสธข่าวลือนี้ แต่ก็ยังมีข้อโต้เถียงเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของโคอี้มาโดยตลอด สามสาวพี่น้องครอบครัวคาร์เดเชียนโด่งดังมากจนทำให้ผู้คนแทบจะลืมไปว่า ครอบครัวนี้ยังมีลูกชายคนเล็กอีกคนหนึ่งชื่อร็อบคาร์เดเชียน หลังจากเรียนจบจากวิทยาลัยธุรกิจมาแชล มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย ร็อบก็เคยลองทำธุรกิจหลายครั้ง เขาเคยทำแบรนด์เสื้อผ้า เคยเปิดบริษัทขายซอสพริก และเคยขายถุงเท้า แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เขาได้รับอิทธิพลจากครอบครัวจนก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี ประเด็นที่น่าสนใจคือ เขากับคิมคาเดเชียนที่เป็นพี่สาว เคยเข้าร่วมรายการแข่งเต้นรำรายการเดียวกัน ชื่อ Dancing with the Stars โดยในการแข่งขันจะให้นักเต้นอาชีพจับคู่กับดาราเพื่อทำโชว์ โดยให้คนดูโหวตเลือกผู้ชนะ คิมเข้าร่วมรายการในซีซั่นที่ เจ็ด และได้อันดับที่ สิบเอ็ด ส่วนร็อบทำผลงานได้ดีกว่าพี่สาว ได้อันดับที่สองของซีซั่นที่ สิบสาม และได้รับเลือกให้เป็นนักเต้นที่มีพัฒนาการดีที่สุดประจำซีซั่น ถือเป็นช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์ในช่วงชีวิต สามสิบหก ปีของเขา เราได้แนะนำลูกๆของโรเบิร์ตกับคริสที่เป็นสมาชิกกลุ่มแรกของครอบครัวนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โรเบิร์ตกับคริสได้สิ้นสุดชีวิตแต่งงาน สิบสาม ปีของพวกเขา ทั้งสองคนต่างก็ไปสร้างครอบครัวใหม่ ครอบครัวคาเดเชียนจึงมีสมาชิกเพิ่มขึ้น คู่ครองคนใหม่ของคริสเป็นนักกีฬากรีฑาชื่อบรูซเจนเนอร์ บรูซเป็นแชมป์ทศกรีฑาในการแข่งขันโอลิมปิกที่มอนทรีออลเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก หลังจากนั้นเขาก็เริ่มออกรายการทีวีและแสดงซีรีส์ แต่หลังจากคริสกับบรูซให้กำเนิดลูกสาวสองคนแล้ว พวกเขาก็หย่ากันในปี สองพันสิบสี่ หนึ่งปีหลังจากหย่า บรูซก็เข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศ และเปลี่ยนชื่อเป็นแคทลิน เจนเนอร์ ลูกสาวคนแรกของพวกเขาชื่อ เคนดัน เจนเนอร์ เคนดันเริ่มเป็นนางแบบตอนอายุ สิบสี่ ปี เธออาศัยรูปลักษณ์และการแสดงออกของตัวเอง จนค่อยๆได้ปรากฏตัวบนปกนิตยสารแฟชั่นชั้นนำ เธอก้าวขึ้นสู่เวทีแฟชั่นวีคในนิวยอร์ก มิลาน และปารีส นิตยสาร Forbes จัดอันดับให้เป็นซูเปอร์โมเดลที่มีรายได้มากที่สุดในโลก เป็นเวลาหลายปีติดต่อกัน เคนดันมีข่าวเสียหายน้อยมาก เธอมุ่งมั่นในอาชีพนางแบบ จนมีคนกล่าวติดตลกว่า เธอคือคนที่ดูไม่ใช่คาเดเชียนมากที่สุด ลูกสาวคนที่สองชื่อไคลี่เจนเนอร์ อาจกล่าวได้ว่า เธอได้รับความสนใจในโลกอินเทอร์เน็ต พอๆกับพี่สาวอย่างคิมคาเดเชียนเลยก็ว่าได้ จากสถิติของปี สองพันยี่สิบสาม ในบรรดากลุ่มคนที่มีผู้ติดตามบน อินสตาแกรม มากที่สุด ไคลี่อยู่อันดับที่ห้า คิมคาเดเชียนอยู่อันดับที่แปด สาเหตุที่ไคลี่มีผู้ติดตามมากขนาดนี้ ก็เนื่องมาจากภูมิหลังและความเฉียบแหลมในการทำธุรกิจของเธอ เธอสร้างแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเอง โดยอาศัยชื่อเสียงและความมั่งคั่งของครอบครัวเป็นพื้นฐาน ในปี สองพันสิบเก้า เธอติดอันดับมหาเศรษฐีร้อยล้านของนิตยสาร Forbes เป็นครั้งแรก ตอนนั้นเธอกลายเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านที่อายุน้อยที่สุดในโลกในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เราได้แนะนำบุคคลสำคัญของครอบครัวคาเดเชียนจนครบแล้ว ตอนนี้เราจะมาไล่เรียงกันอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมาที่ทำให้ครอบครัวคาเดเชียนมีชื่อเสียงโด่งดัง ก่อนหน้านี้เราได้เล่าไปแล้วว่าโรเบิร์ตที่เป็นพ่อของพี่น้องครอบครัวคาเดเชียนได้ร่วมเป็นทนายแก้ต่างในคดีของซิมสันเมื่อปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบ คดีที่โด่งดังไปทั่วโลกนี้ทำให้ผู้คนเริ่มให้ความสนใจกับครอบครัวของโรเบิร์ต และเป็นครั้งแรกที่ทำให้คิมคาเดเชียนในวัยสาวสัมผัสถึงประโยชน์ของการมีชื่อเสียง เธอชื่นชอบความรู้สึกที่มีคนสนใจ จากคลิปต่างๆ ในช่วงวัยรุ่นของเธอ ทำให้เราสัมผัสได้ถึงความปรารถนาของเธอที่ต้องการแสดงออกเพื่อให้ผู้คนรับรู้
Leaving? Okay. Okay. My name's Kim Kardashian. I'm the dopest on the ropest person in this class. You doesn't know what she's talking about. I'm more popular than she is.
Sure, I love
I love the class.
the
Everyone loves me. So I'm so popular. And everyone loves I want, excuse me, Chris.
หลังจากเข้าสู่วัยทำงาน เธอก็ได้งานเป็นผู้ช่วยศิลปินดังหลายคน สิ่งที่ทำให้เธอย่างก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงได้ครึ่งคืบ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับปาริส ฮิลตัน ทายาทของฮิลตันกรุ๊ปที่เป็นตระกูลเศรษฐีอันดับต้นๆ เธอเป็นผู้ช่วยของปารีส ปรากฏตัวในรายการเรียลลิตี้ และยังไปร่วมงานเลี้ยงหรูระดับ high-end พร้อมกับปารีสอีกหลายต่อหลายครั้งนอกจากปารีสแล้ว เธอยังรับหน้าที่เป็นสไตลิสต์ให้กับแบรนดี้ นอร์วูด นักร้องหญิงชาวอเมริกัน แบรนดี้มีน้องชายชื่อเรย์เจ ซึ่งเป็นนักร้องเหมือนกัน ในปี สองพันสาม ที่คิมได้รู้จักกับเรย์เจ ตอนนั้นเธอเพิ่งหย่ากับสามีที่อายุมากกว่าเธอ สิบ ปี หลังจากทั้งคู่รู้จักกันก็สนิทสนมกันอยู่ระยะหนึ่ง ระหว่างที่คบหากัน พวกเขาเคยถ่ายคลิปส่วนตัวไว้จำนวนหนึ่งซึ่งเดิมทีควรจะเป็นความลับระหว่างคนสองคน แต่คิมคาเดเชียนก็นึกไม่ถึงว่าในปี สองพันเจ็ด เรเจ ได้นำคลิปเหล่านี้ไปขายให้กับบริษัทจัดจำหน่ายวิดีโอสำหรับผู้ใหญ่ในราคา หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามสิบห้าจุดสองสาม ล้านบาท เพื่อนำไปทำเป็นภาพยนตร์และขายต่อสาธารณะ คิมคาเดเชียนได้ยื่นฟ้องบริษัทแห่งนี้ แต่หลังจากนั้นไม่นานเธอก็ถอนฟ้องและยอมไกล่เกลี่ยโดยรับเงินจำนวน ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท แล้วหลังจากนั้นเธอยังอนุญาตให้บริษัทจัดจำหน่ายเผยแพร่วิดีโอนี้ด้วย เหตุการณ์นี้ทำให้คิมคาเดเชียนมีชื่อเสียงโด่งดังภายในเวลาอันรวดเร็ว ไม่กี่เดือนต่อมา รายการเรียลลิตี้ตามติดชีวิตฟู่ฟ่าบ้านคาเดเชียน หรือ Keeping Up with the Kardashians ก็เริ่มฉายอย่างเป็นทางการโดยมีผู้ร่วมรายการคือคริสที่เป็นแม่ บรูซที่เป็นพ่อเลี้ยง สามสาวพี่น้องครอบครัวคาเดเชียน และร็อบน้องชาย รวมทั้งสองพี่น้องครอบครัวเจนเนอร์ จากข่าวเช้าที่เป็นกระแสก่อนหน้านี้ ส่งผลให้รายการนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากหลังจากเริ่มฉาย โดยมีความยาว ยี่สิบ ซีซั่น รวมทั้งหมด สองร้อยแปดสิบหก ตอน เป็นการบันทึกเรื่องราวการเติบโตตลอด สิบสี่ ปีของครอบครัวคาเดเชียน พวกเขาตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นของผู้คนที่อยากรู้เรื่องราวชีวิตประจำวันของคนร่ำรวย ฉากต่างๆ ทั้งการหย่าร้าง คบชู้ พี่น้องทะเลาะกัน ก็เป็นฉากโปรดที่คนดูชื่นชอบ ชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยเรื่องดราม่าเหล่านี้ ถูกนำมาแปรเปลี่ยนให้มีมูลค่าในเชิงพาณิชย์ โดยถ่ายทอดผ่านทางกล้อง เฉพาะเว็บไซต์วิดีโอ Hulu ของอเมริกาแค่เว็บไซต์เดียว ก็ยอมจ่ายเงินอย่างต่ำ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาท เพื่อซื้อสิทธิ์ในการฉายรายการ สอง ซีซั่น รวมทั้งหมด สี่สิบ ตอน ความสำเร็จของรายการคงหนีไม่พ้นการจัดฉากของคุณแม่อย่างคริส ความจริงแล้ว หลังจากที่คริสกับบรูซแต่งงานกัน ฐานะทางการเงินของครอบครัวก็เทียบไม่ได้เลยกับตอนที่อยู่กับโรเบิร์ต นอกจากนี้พวกเขายังต้องเลี้ยงลูกๆอีกสี่คนด้วย แต่คริสก็มองเห็นลู่ทางจากชื่อเสียงของบรูซที่เป็นอดีตแชมป์โอลิมปิก เธอจึงตัดสินใจใช้ชื่อเสียงของสามีมาหาเงินในวงการบันเทิง เธอจัดแจงให้สามีไปออกรายการต่างๆ โดยตัวเองมีส่วนร่วมในการผลิตเนื้อหาบางส่วน เพื่อทำให้สื่อรู้จักตัวเองและสามีมากขึ้น นอกจากนี้เธอยังมีความคิดที่ใจกล้ายิ่งกว่านั้น นั่นก็คือให้คนทั้งครอบครัวมาปรากฏตัวในรายการ ในปี สองพันเจ็ด หลังจากเกิดเหตุการณ์เรื่องคลิปวิดีโอของคิมคาเดเชียน คริสก็ถือโอกาสนำเอาเรื่องนี้แทรกเข้าไปใส่ในรายการเรียลลิตี้ของครอบครัว เธอรู้จักวิธีสร้างหัวข้อในรายการที่จะทำให้ผู้คนสนใจ เช่น ตอนที่คิมคาเดเชียนปรากฏตัวในรายการเป็นครั้งแรก คริสก็ขอให้คิมพูดถึงปัญหาเรื่องคลิปส่วนตัว ซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้คนสนใจมากที่สุด ต่อมาภาพต่างๆในรายการ ทั้งการแต่งงาน หย่าร้าง คลอดลูก และสร้างกิจการ ต่างก็สามารถกระตุ้นให้ผู้คนพูดถึงได้ตลอด ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความสำเร็จของคริสในการวางแผนรายการ โดยเฉพาะเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคิมคาเดเชียน กับนักร้องคานเยเวสต์ ที่ทำให้มีคนพูดถึงมากขึ้น และเพิ่มกระแสได้ไม่น้อยเลย หากอาศัยเพียงรายได้และชื่อเสียงที่ได้จากรายการเรียลลิตี้ ครอบครัวคาเดเชียน คงไม่สามารถก้าวมาถึงความสำเร็จในภายหลังได้ โดยทางเลือกของพวกเขาก็ง่ายมาก คือนำชื่อเสียงมาเปลี่ยนเป็นเงิน จากนั้นก็นำเงินไปหาเงินให้ได้มากขึ้น หนึ่งปีก่อนเริ่มถ่ายรายการเรียลลิตี้ สามสาวพี่น้องคาเดเชียน ได้ร่วมกันสร้างแบรนด์เสื้อผ้าชื่อ Dash โดยเปิดร้านขายสาขาแรกในแคลิฟอร์เนีย หลังจากรายการฉาย แบรนด์ Dash ก็มีชื่อเสียงมากขึ้น ครอบครัวคาเดเชียนจึงมีความมุ่งหวังที่จะก้าวสู่โลกธุรกิจและวงการแฟชั่นมากขึ้น พวกเขามุ่งเน้นธุรกิจด้านเสื้อผ้าและเครื่องสำอาง คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดคือคิมคาเดเชียนและไคลี่ ในปี สองพันสิบเจ็ด คิมคาเดเชียนได้สร้างแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเองชื่อ เค เค ดับเบิลยู Beauty และเพียงไม่นาน เธอก็ขยายธุรกิจไปสู่วงการน้ำหอม ในปี สองพันสิบแปด เค เค ดับเบิลยู Beauty มียอดขายถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาท โดยรายได้ทั้งหมดเข้ากระเป๋าของครอบครัวคาเดเชียน ในปี สองพันสิบเก้า เธอก็สร้างแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองเพิ่มอีก ชื่อว่า Skims ยอดขายเฉพาะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีเดียว ก็ทะลุ หกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทแล้ว แบรนด์สินค้าเสริมความงามของไคลี่ ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ภายในเวลาปีครึ่งหลังจากก่อตั้งกิจการในปี สองพันสิบห้า ก็มียอดขายถึง สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท ส่วนแบรนด์ของพี่น้องคนอื่นๆ ถึงแม้จะไม่โด่งดังเท่ากับสองคนนี้ แต่อย่างน้อย แต่ละคนก็มีกิจการของตัวเอง เช่น โคอี้น้องสาวคนที่สาม สร้างแบรนด์แฟชั่นของตัวเองในปี สองพันสิบหก ชื่อว่า Good American คอร์ตนี่พี่สาวคนโต สร้างเว็บไซต์แบรนด์ของตัวเองในปี สองพันสิบเก้า ชื่อว่า Push เคนดัน สร้างแบรนด์ลิปสติกในปี สองพันสิบเก้า ชื่อว่า Moon และต่อมายังสร้างแบรนด์ Tequila แปดหนึ่งแปด เพิ่มในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ เคนดันยังเล่นสื่อโซเชียลเป็นประจำด้วย และมีชื่อเสียงไม่เลวเลย นอกจากบริหารแบรนด์ของตัวเองแล้ว ครอบครัวคาเดเชียนยังเปิดร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึกของครอบครัว ภายในโรงแรมแห่งหนึ่งในลาสเวกัสด้วย โดยภายในร้านจะจำหน่ายเฉพาะสินค้าที่ระลึกของบรรดาพี่น้องในครอบครัว และสินค้าบางส่วนของครอบครัว ตัวอย่างเช่น โมเดลหรือฟิกเกอร์รูปจำลองของพวกเขา พวงกุญแจที่มีรูปของพวกเขาเป็นต้น ซึ่งแฟนคลับต่างก็ชื่นชอบ สรุปแล้วก็คือพวกเขาถ่ายทำชีวิตของตัวเองจนได้เงินและชื่อเสียง แล้วนำต้นทุนและอิทธิพลเหล่านี้ไปลงทุนต่อในธุรกิจเพื่อสร้างรายได้มากขึ้น และเพิ่มชื่อเสียงให้มากกว่าเดิม เมื่อพวกเขายิ่งมีชื่อเสียง ผู้คนก็ยิ่งอยากเห็นพวกเขา แล้วพวกเขาก็จะหาเงินได้มากขึ้น ภายใต้โมเดลนี้ พวกเขาจึงค่อยๆก้าวเข้ามาอยู่ในแสงสปอตไลท์ ได้ก้าวเดินบนพรมแดง ก้าวไปสู่ชีวิตอันหรูหรา จนกลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆ ถึงแม้ความสนใจของผู้คนจะนำมาซึ่งรายได้มหาศาล แต่การหาเงินในรูปแบบนี้ก็มีความเสี่ยง เมื่อไหร่ที่แฟนๆ หมดความสนใจในชีวิตของพวกเขา พวกเขาก็จะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงในทันที ซึ่งนี่ก็หมายความว่าพวกเขาจะต้องใส่ใจกับคอมเมนต์ของสังคม และพยายามดึงดูดความสนใจจากผู้คนอยู่ตลอดเวลา แต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องมีขอบเขต ถ้าสร้างประเด็นให้มีข้อถกเถียงอยู่ตลอด ก็อาจจะส่งผลย้อนกลับได้ ซึ่งครอบครัวคาเดเชียนก็เพิกเฉยต่อประเด็นนี้ ค่านิยมของผู้คนที่เปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งข่าวเชิงลบของครอบครัวคาร์เดเชียนที่มีออกมาบ่อยครั้ง ทำให้ผู้คนค่อยๆหมดความสนใจในตัวพวกเขา และส่งผลโดยตรงต่อห่วงโซ่ธุรกิจทั้งหมดของครอบครัว ในปี สองพันยี่สิบ เริ่มมีการแพร่ระบาดของโควิด ผู้คนต้องเผชิญกับความเจ็บปวด และมีคนจำนวนมากต้องสูญเสียญาติพี่น้อง เศรษฐกิจทั่วโลกได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ส่งผลให้มีคนจำนวนมากตกงาน รายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย ในสภาวะเช่นนี้ ผู้คนต่างก็พุ่งความสนใจไปที่ความต้องการส่วนตัวเป็นหลัก โดยเลิกสนใจพฤติกรรมการอวดหรูของคนอื่น และเบื่อหน่ายกับเรื่องดราม่าต่างๆของดาราเช่นข่าวดาราคบหากัน แต่งงานกันหรือเลิกกัน ผู้คนจึงค่อยๆหมดความสนใจกับครอบครัวคาร์เดเชียน ที่มีชื่อเสียงขึ้นมากับเรื่องเหล่านี้ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบ คิมคาร์เดเชียน ได้โพสต์ข้อความลงใน ทวิตเตอร์ ซึ่งทำให้ชาวเน็ตมีท่าทีเปลี่ยนไป จากความอิจฉากลายเป็นความโกรธเคือง ชาวเน็ตต่างรู้สึกว่า บางคนออกไปไหนไม่ได้หลายเดือนแล้ว บางคนต้องกังวลกับการหางานอยู่ทุกวี่วัน และมีบางคนที่ไม่ได้เจอครอบครัวหลายปีแล้ว แต่คิมคาร์เดเชียนกลับสวมชุดราตรีหรูหราไปจัดงานเลี้ยงบนเกาะส่วนตัวกับเพื่อนฝูง มีผู้คนหลายล้านคนที่ป่วยและเสียชีวิต แต่คิมคาร์เดเชียนยังคงอวดหรูเหมือนปกติ โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของคนอื่นเลยแม้แต่น้อย โดยเฉพาะประโยคที่บอกว่า คนส่วนใหญ่คงไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีช่วงเวลาแบบนี้ได้ มันทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองมีสิทธิพิเศษมากขนาดไหน ในขณะเดียวกัน ไคลี่ก็ยังอัปเดตชีวิตประจำวันอันหรูหราของตัวเองอยู่ตลอด ชีวิตของคนหลายร้อยล้านทั่วโลกต้องหยุดชะงัก แต่ชีวิตของครอบครัวคาร์เดเชียนกลับไม่ได้รับผลกระทบเลยแม้แต่น้อย สิ่งนี้ทำให้ผู้คนตระหนักถึงช่องว่างระหว่างชีวิตของตัวเองกับครอบครัวคาร์เดเชียน ซึ่งดูเหมือนโคอี้จะไม่สังเกตเห็นในจุดนี้ แถมยังถ่ายคลิปวิดีโอทักทายผู้ติดตามอย่างกระตือรือร้น เพื่อให้ผู้ชมช่วยเธอเลือกกระเป๋า ทุกคนต่างก็ตระหนักได้ว่าการติดตามและการสนับสนุนของตนเองทำให้ครอบครัวคาร์เดเชียนหาเงินได้เป็นจำนวนมาก แต่ในช่วงเวลาที่ทุกคนลำบาก ครอบครัวคาร์เดเชียนกลับไม่เคยคิดที่จะตอบแทนสังคมเลย ในอีกด้านหนึ่ง ที่ผ่านมาครอบครัวคาร์เดเชียนก็อวดรูปร่างของตัวเองด้วยความมั่นใจในสื่อโซเชียล ซึ่งเป็นการท้าทายความงามแบบดั้งเดิมที่ต้องขาวและผอม ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผู้ติดตามพวกเขารูปร่างแบบครอบครัวคาร์เดเชียนกลายเป็นเทรนด์ใหม่ และพวกเขายังทำศัลยกรรมอยู่ตลอดเพื่อให้มีสัดส่วนร่างกายที่ดีที่สุด แต่ในการถ่ายทำรายการซีซั่นล่าสุด พวกเขาได้ละทิ้งมาตรฐานรูปร่างที่พวกเขาเคยตั้งมั่นไว้ และเริ่มลดน้ำหนักเพื่อให้มีรูปร่างผอมเพรียว ซึ่งจุดนี้ทำให้คนที่ติดตามพวกเขารู้สึกผิดหวังมาก ผู้คนยังสังเกตเห็นอีกว่าทุกครั้งที่มีข่าวเชิงลบของครอบครัวคาร์เดเชียนแพร่ออกมา มักจะเป็นช่วงเวลาก่อนที่รายการ Keeping Up with the Kardashians ซีซั่นใหม่จะเริ่มฉาย ก็คือจงใจใช้คอนเทนต์เหล่านี้เพื่อสร้างกระแสให้รายการ ข่าวเชิงลบทั้งหมดนั้นล้วนแต่งขึ้นมาเพื่อให้ผู้คนสนใจ และถ้าเป็นแบบนั้น ภาพที่ถ่ายทอดออกมาในรายการก็คงไม่ใช่ชีวิตจริงของพวกเขา แต่เป็นพล็อตที่สมมุติขึ้นมา แล้วเรื่องนี้ก็ทำให้ผู้คนหวนนึกไปถึงคลิปวิดีโอส่วนตัวที่ทำให้รายการนี้เป็นกระแสมาตั้งแต่แรก เรเจ ที่เป็นคนขายคลิปวิดีโอเคยพูดไว้ในไลฟ์ครั้งหนึ่งว่า เขาแค่เสนอความเห็น แต่คนที่วางแผนเรื่องราวทั้งหมดคือคริส แม่ของคิมคาเดเชียน แล้วสุดท้ายเขากลับต้องเป็นคนแบกรับความกดดันจากความคิดเห็นทั้งหมดของผู้คน ถึงแม้ในรายการ คริสจะปฏิเสธว่าตนเองไม่ได้ทำเช่นนั้น แต่ข่าวลือนี้ก็ทำให้ภาพลักษณ์ของครอบครัวคาเดเชียนดิ่งลงในทันที ดูเหมือนว่าชีวิตที่พวกเขาถ่ายทอดออกมาจะเต็มไปด้วยคำโกหก การจัดฉากและผลประโยชน์ ความเบื่อหน่ายที่ผู้คนมีต่อครอบครัวคาเดเชียน ส่งผลสะท้อนโดยตรงต่อยอดขายแบรนด์สินค้าของพวกเขา อันดับแรก คือแบรนด์สินค้าเสริมความงามของไคลี่ ที่มียอดขายทางออนไลน์ในปี สองพันยี่สิบสอง ลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เธอยังแสดงรายงานการเงินของตัวเองที่เป็นเท็จ บรรดาหุ้นส่วนบริษัทจึงหมดความเชื่อถือต่อครอบครัวคาเดเชียน พันธมิตรต่างก็ทยอยถอนทุนออกไป ส่วนแบรนด์สินค้าเสริมความงามของโคอี้ก็ถูกฟ้องหลายครั้ง ซึ่งไม่ว่าผลการตัดสินจะเป็นอย่างไร แต่ภาพลักษณ์ของแบรนด์ก็ได้รับความเสียหายอย่างมาก นอกจากนี้ตัวสินค้าก็ไม่มีนวัตกรรมใหม่ด้วย ผู้คนจึงเลิกนิยมไปโดยปริยาย ต่อมาคือแบรนด์เครื่องสำอาง เค เค ดับเบิลยู Beauty ของคิมคาเดเชียน ที่ประกาศล้มละลายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเกือบหนึ่งปีต่อมา เธอก็สร้างแบรนด์สกินแคร์ใหม่ที่ชื่อว่า เอส เค เค เอ็น แต่ผู้คนให้ความสนใจสินค้าของเธอไม่เท่าแต่ก่อนอีกแล้ว นอกจากนี้หลังจากเปิดตัวแบรนด์ได้ไม่นาน ก็ถูกฟ้องในข้อหาละเมิดเครื่องหมายการค้า และในภายหลัง แบรนด์ Good American ของโคอี้ น้องสาวคนที่สาม และแบรนด์ของคอตนี่ พี่สาวคนโต ก็มีข้อพิพาทเรื่องการลอกเลียนแบบเช่นกัน เดิมที แบรนด์ของพวกเขาก็ไม่ได้มีชื่อเสียงเท่าแบรนด์ใหญ่อยู่แล้ว แล้วตอนนี้ก็ยิ่งซบเซากว่าเดิม ส่วนรายการ Keeping Up with the Kardashians ที่ทำให้ครอบครัว Kardashian โด่งดัง ก็ฉายซีซั่นสุดท้ายอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่องราวของครอบครัวคาร์เดเชียนก็จบลงแล้ว วันนี้ต้องขอลากันไปก่อน เราขอไม่ลงรายละเอียดในประเด็นเรื่องชีวิตส่วนตัว ข่าวเชิงลบ และข้อพิพาทต่างๆของพวกเขา ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาข่าวกันดูได้ค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ